สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆงานดีๆเช่นเดิมเลย วันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน กดติดตาม Subscribe ไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีของสวยๆนะครับ ก็จะได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรก @บุญพิทักษ์ @boonpitak นะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 2 081-628-9156 ครับ เวลาพี่ๆนะครับได้รับสินค้าเนี่ยก็จะได้รับสินค้านะครับที่พร้อมใช้งานเลยรวมถึงได้รับใบรับประกันจากทางร้านให้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับจะมีชิ้นไหนที่ถูกใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ปลอกไม้แคะหูทองคำงานเก่านะครับ ตัวปลอกเนี่ยจะทำจากวัสดุธรรมชาตินะครับ แล้วก็ในส่วนของไม้แคะหูจะเป็นทองคำ 85% น้ำหนักรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่ 7.88 กรัม น้ำหนักเฉพาะในส่วนของไม้แคะหูทองคำจะอยู่ที่ 2.55 กรัม หน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ 0.8 คูณ 4.7 เซนติเมตร ราคาขาย 13,900 บาท ชิ้นนี้นะคะเป็นงานเก่าแท้ๆเลย แล้วก็งานบ้านคนเก่าแก่นะครับ น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง เป็นอีกหนึ่งไอเทมเลยที่หายาก แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นของใช้เศรษฐีของใช้ผู้ดีเก่าสมัยก่อนนะครับ ถ้าพี่ๆเป็นคนที่ชอบสะสมงานเก่าอยู่แล้วนะครับ ชิ้นนี้อยากให้มีไว้จริงๆ CF ได้เลยครับ จี้ดอกไม้ตุ้งติ้งงานเก่านะครับ ตัวเรือนปาหะประดับเม็ดตรงกลางนะครับ ด้วยโกเมน แล้วก็ประดับด้วยทับทิมสยามดิบนะครับ ประดับเพชรกุหลาบ 4 เม็ดรวม 5 ตังน้ำหนักรวม 6.63 กรัม หน้ากว้าง 3.5 คูณ 5.2 เซนติเมตร ราคาขาย 9,590 บาท งานสวยน่ารักนะครับ แล้วก็ราคาเบาๆมากับรูปแบบนะครับของงานเก่าแท้ๆเลย ชิ้นงานนะครับขึ้นรูปเป็นเรือนดอกไม้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเกสรตรงกลางจะใช้โกเมนเม็ดใหญ่เลยมาประดับเป็นตุ้งติ้งนะครับ แล้วก็โดย รอบเนี่ยจะใช้ทับทิมสยามดิบนะครับ ซึ่ง งานเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ราคาเบามาก แต่ได้จี้ขนาดหน้ากว้างเห็นชัดแบบนี้ พี่ๆที่รักนะครับ แล้วก็ชื่นชอบสะสมในงานเก่า จี้ชิ้นนี้น่าจะถูกใจแน่นอนกด CF ได้เลยนะครับ แหวนไพลินสตาร์ไทยดิบประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำขาวประดับเม็ดยอดด้วยไพลินสตาร์ไทยดิบขนาดถึง 36 กะรัตนะครับ แล้วก็ประดับเพชร 33 เม็ดรวม 2.31 กะรัต น้ำหนักรวม 29.72 กรัมนะครับ ขนาด 57 ราคาขาย 278,000 บาท ชิ้นนี้นะครับเป็นงานสะสมสำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบพลอยเม็ดใหญ่ๆแล้วก็สะสมงานพลอย ชิ้นนี้นะครับย้ำอีกทีเลยพี่ๆจะได้ไพลินสตาร์เป็นไพลินไทยดิบนะครับ เม็ดใหญ่มากๆ ไพลินหลังเบี้ยนะครับ เฉดสีแบบนี้ แล้วก็ได้เม็ดใหญ่ถึง 36 กะรัต ในส่วนของตัวเรือนเป็นตัวเรือน ชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟดีมีตำหนิบ้างเล็กน้อย โดยรวมสวยนะครับ แล้วก็ใส่เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย พี่ๆนะครับที่เล่นงานพลอยสะสมงานพลอยอยู่แล้วนะครับ ชิ้นนี้อยากให้มีไว้จริงๆ แค่ตัวพลอยนะครับ เม็ดใหญ่ๆ ไพลินไทยดิบนะครับ 30 กว่ากะรัตเนี่ยก็คุ้มแล้วในราคานี้กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ เข็มกลัดโบเพชรประดับไพลินดิบงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% นะครับ ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินไทยดิบ ประดับเพชรกุหลาบ 40 เม็ดรวม 80 ตังค์น้ำหนักรวม 3.89 กรัมนะครับ หน้ากว้างจะอยู่ที่ 3.8 คูณ 1.1 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 22,900 บาท งานน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นของเก่าแท้ๆ พี่ๆที่สะสมและรักในงานเก่าชิ้นนี้ อยากให้มีไว้อีกหนึ่งชิ้นเลยครับ ตัวเรือนนะครับถูก รังสรรค์ออกมาได้ละเอียดละออแล้วก็มีความประณีตเป็นโบเพชรนะครับ มีการทำฉลุลวดลาย แล้วก็ในส่วนของเพชรกุหลาบเหลี่ยมเก่าที่ประดับขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อย แล้วก็ตรงกลางพี่ๆจะได้ไพลินดิบเป็นสี Deep Blue นะครับ เป็นไพลินไทยดิบ ขนาดหน้ากว้างของเข็มกลัดเนี่ยดูสวยแล้วก็ลงตัวมากๆกับการใช้ใส่ออกงานได้บ่อยๆ CF ได้เลยครับ จี้ปะการังสีส้มประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยปะการังสีส้มเพชร 44 เม็ดรวม 43 ตังค์น้ำหนักรวม 6.75 กรัมนะครับ หน้ากว้าง 3.5 คูณ 5.2 เซนติเมตร ราคาขาย 500 บาท ชิ้นนี้นะครับน่า CF มากๆเลย ปะการังสีส้มนะครับหายากแล้วก็เรายังใส่เอาเคล็ดอีกด้วย เหมาะมากๆเลยนะครับกับพี่ๆที่เป็นนักธุรกิจนะครับทำธุรกิจต่างๆ หรือต้องเกี่ยวข้องกับด้านการเงิน มีความเชื่อว่าถ้าพกปะการังสีส้มไว้จะช่วยทำให้เรามีความคล่องตัวทางด้านการเงินแล้วก็ทำมาค้าขายดีอีกด้วยครับสำหรับตัวเรือนถูกดีไซน์ออกมานะครับได้ดูเก๋นะครับเหมาะมากๆกับการใส่กับโชเกอร์หรือสร้อยคออิตาลีลายสวยๆก็ได้ ขนาดกำลังดีกด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ สร้อยข้อมือหลวงพ่อรวยกรอบทองนะครับ กรอบทองคำ 75% ประดับด้วยสร้อยข้อมือเรือนเงินนะครับ น้ำหนักรวม 63.30 กรัมนะครับ ความยาวสร้อยข้อมือเนี่ยจะอยู่ที่ 20 เซนติเมตร ราคาบูชา 55,900 บาท หน้า F หน้าบูชาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สภาพดีสร้อยข้อมือหลวงพ่อรวย วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ อยู่ในสภาพที่ดีมากๆ แล้วก็นำมาเกาะนะครับทำกรอบทองคำขึ้นมาสวย แล้วก็ใส่เต็มข้อมือ พี่ๆหลายท่านเป็นลูกศิษย์นะครับ แล้วก็เลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงพ่อรวยนะครับ มีความเชื่อว่าถ้าเราใส่พกติดตัวนะครับ จะช่วยทำให้เราเนี่ยทำมาค้าขายดีนะครับ พี่ๆหลายท่านที่ทำธุรกิจนะครับ หรือค้าขายต่างๆเนี่ยน่าจะมีใส่ติดข้อมือไว้นะครับ ช่วยเรียกขวัญและก็กำลังใจที่สำคัญเลยเรียกความเชื่อมั่นนะครับ กับธุรกิจของเรากด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ จี้ดอกไม้เพชรประดับมรกตโคลอมเบียนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยมรกตโคลอมเบีย แล้วก็เพชร 90 เม็ด รวม 1.70 กะรัต น้ำหนักรวม 19.56 กรัม หน้ากว้าง 3.4 คูณ 4.1 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 79,900 บาท แค่ตัวเรือนทองก็ไม่ได้แล้วนะครับ มรกตโคลัมเบีย สีเขียวใสๆแบบนี้เป็นส่วนที่ ติดไปด้วยได้เลยสำหรับมรกตสวยมากนะครับ เป็นมรกตโคลัมเบียอยู่ในเรือนดอกไม้เพชร ซึ่งในส่วนของเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟตำหนิน้อยเล่นไฟวิบวับ แล้วก็เป็นจี้ที่จะช่วยทำให้พี่ๆเนี่ยดูโดดเด่นเปล่งประกายนะครับ แล้วก็เพิ่มรัศมีแห่งความสวยงามออกมาในทุกๆครั้งที่ได้หยิบมาใช้งานแน่นอนครับ สภาพสวยสมบูรณ์กด CF ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาเลยในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่ๆที่ บอกต่อนะครับ ให้กับญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ได้เข้ามาชม แล้วก็มาซื้อสินค้าของเรารวมถึงพี่ๆนะครับ ที่ช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านและมา เยี่ยมชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านครับ เรามีหน้าร้านนะครับ ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งโดยประมาณครับ วันเสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ๆสะดวกมีเวลาว่างเรียนเชิญมาพบกันที่หน้าร้านได้ครับ วันนี้ต้นกับนิกลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆกันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย